สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้ก็จะเข้าบทที่ 7 นะคะเพื่อนๆค่ะบทนี้คือถ้าหัวข้อใหญ่มันก็คือเกี่ยวกับการผันแล้วนะคะ คือ จากบทที่ 1 ถึงบทที่ 6 นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับประเภทของคำหรือว่า ord นะ ord นะ อันนี้คือตั้งแต่บทที่ 7 ไปเนี่ยคือมันก็จะเป็น böjningar นะ böjning böjning คือการผันนะครับเพื่อนๆขาการผันต่างๆ นั่นเองเนาะ บทที่ 7 นี้ก็คือเกี่ยวกับการผันของ substantiv นะ substantiv singular eller plural obestämd form ก็คือ การผันของ substantiv singular คือหนึ่งเดียวอันเดียว หรือ plural ก็คือมากกว่า 1 นะคะ แต่อยู่ในรูปของ obestämd form ก็คือไม่เฉพาะเจาะจงนั่นเองเพื่อนๆค่ะก่อนอื่นที่เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เขาเรียกอะไร <laughs> substantiv เนี่ยหรือว่าคำนามเนี่ยคำนามก็คือคำที่ใช้ เขาเรียกอะไรเรียกคนสัตว์สิ่งของหรือว่าสถานที่นะโต๊ะเก้าอี้นู่นนี่นั่นคือเป็นคำนามเนาะและมันก็จะแบ่งออกเป็น คำนามกลุ่ม en กับคำนามกลุ่ม ett นะครับเพื่อนๆขาและมันก็แยกออกเป็นอีกคำนามที่เป็นsingular ก็คือหนึ่งเดียวอันเดียว และก็ plural ก็คือมากกว่า 1 และมันก็ยังแยกออกไปเป็น obestämd form ก็คือไม่ชี้เฉพาะเจาะจง และ bestämd form ก็คือเฉพาะเจาะจงนั่นเองครับเพื่อนๆขานี่นะคะก็คือ เรื่องยากของsubstantiv นะครับเพื่อนๆขานะแต่เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆขาบทนี้บทที่ 7 เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ singular ผันจาก singular ไปเป็น plural นั่นเองนู่นนี่นั่นเนาะในรูปแบบของ obestämd form ก็คือไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะเรามาดูนะ อันนี้คือตัวอย่างนะ ตัวอย่างก็คือen blomma en ดอกไม้ ดอกไม้มันอยู่ในกลุ่ม en นะ เห็นไหมมี en blomma ก็คือดอกไม้หนึ่งดอก ถ้ามากกว่าหนึ่งดอก เราก็จะมีเขียนว่า tre blommor tre blommor เห็นไหม มันก็จะเขียนไม่เหมือนกันทีแล้วนะ อันนี้คือดอกเดียวเป็น blomma ถ้าหลายดอกมากกว่าหนึ่งดอกจะเป็น blommor เห็นไหมเพื่อนๆขาลงท้ายด้วย o r นะเพื่อนๆขาเนาะ เอาในหนังสือก็คือได้เอานั่นก็เอามาจาก Skrivnyckeln นะครับเพื่อนขาเนาะ ก็ได้อธิบายไว้ว่า plural skrivs oftast med en ändelse U E O E I E R N S på substantivet ก็คือ plural เนี่ยคือoftast oftast คือบ่อยที่สุดนะบ่อยที่สุดคือจะลงท้ายด้วย U E O E I E R N แล้วก็ S นะครับเพื่อนๆขานะ plural เนี่ยจะลงท้ายด้วยคำเหล่านี้นะ อ้าว en ord får oftast U E O R eller I R ก็คือen ord เนี่ย oftast บ่อยที่สุดนะจะลงท้ายด้วย U R O R L หรือว่า E R ในกลุ่ม en ord กลุ่ม ett ord ถ้าเป็น plural นะถ้าเป็น plural เนี่ย får oftast en eller ingen plural ändelse ก็คือกลุ่มของ ett ord ถ้าเป็น plural เนี่ยคือส่วนใหญ่บางทีนะมันจะลงท้ายด้วย n หรือไม่ลงท้ายด้วยอะไรเลย หรือไม่เปลี่ยนรูปนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอามันมี การผันจาก singular ไปเป็น plural มันมีอยู่ 5 กลุ่มแล้วกันนะ กลุ่มที่ลงท้ายด้วย ue oe แล้วก็ ie นี่จะจัดอยู่ในกลุ่ม en ord และถ้ากลุ่ม ett ord มันก็จะมีคำลงท้ายตัว n กับไม่ลงท้ายหรือว่าไม่เปลี่ยนรูปอะไรเลยอะไรเลยนั่นเองนะมันจะมีอยู่ 5 นะ มันมี 5 ช่องแล้วกันนะเพื่อนๆขาจาก singular เป็น plural ของ obestämd form เนาะ อ้าว ทีนี้เราก็จะมาดูในแต่ละ กลุ่มนะเพื่อนขาแต่ละกลุ่มแล้วกันนะ อันนี้คือเหมือนที่นายพูดคือกลุ่มแรกนะ กลุ่มแรกคือ ที่กลุ่มที่ผันนะกลุ่ม en ord นะ1 2 3เนี่ยกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3เนี่ยจะจัดอยู่ในกลุ่ม en ord นะเพื่อนขานะ ใช่ไหม ในหนังสือนี้ไม่ใช่ โอเคถ้านั้นเราเรียนไปตามในหนังสือแล้วกันนะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ คือกลุ่มที่หนึ่งนะ อันนี้คือหนึ่งแล้วกันมัน ไม่บางเล่มนะบางตำราเขาจะจัดอยู่แค่กลุ่ม แต่ว่าใน Skrivnyckeln เนี่ยคือมันเขาจะจัดแบบว่าลงท้ายแต่ละตัวไปเลยอธิบายลงท้ายแต่ละตัวไปเลยนั่นเองเนาะ หนึ่งที่ลงท้ายด้วยตัว u e นะ u r อย่างเช่นคำว่า en penna en penna และถ้าให้สังเกตเนี่ย คำ substantiv ที่ลงท้ายด้วยตัว o นะกลุ่มนี้จะลงท้ายด้วยตัว o เนี่ยให้ตัด o ทิ้งแล้วก็เติม u r เข้าไปนั่นเองนะ ตัวอย่าง en penna เห็นไหม penna ลงท้ายด้วยตัว o เนาะ หนึ่งปากกาหนึ่งด้าม ถ้าปากกามากกว่าหนึ่งด้ามล่ะ flera flera คือมากกว่าหนึ่งนะ flera pennor เห็นไหมให้ตัดตัว o ทิ้งแล้วก็เติม ue ไปนั่นเองเนาะ Att vänder ofta på en ord som slutar på o เพื่อนๆขายไหมเหมือนที่นายพูดนะ ก็คือกลุ่มนี้นะ อันแรกนะ ข้อแรกกลุ่มแรกก็กลุ่มแรกกลุ่มที่ 1 ก็คือ คำ substantiv ที่ลงท้ายด้วยตัว o เนาะให้ตัด o ทิ้ง แล้วก็เติม ue ใน plural นั่นเองมากที่มากกว่า1เนาะ กลุ่มที่2นะ กลุ่มที่2กลุ่มที่ลงท้ายด้วย o r นะครับเพื่อนๆขา อย่างเช่นคำว่า en stol en stol คือเก้าอี้หนึ่งตัวเนาะถ้าเก้าอี้มากกว่าหนึ่งล่ะ flera stolar flera stolar อันนี้ลงท้ายตัว o a เห็นไหมลงท้ายตัว o a นะ ไปดูคำอธิบายกลุ่มนี้กันนะเพื่อนๆขาเนาะ En ord som slutar på lång vokal konsonant eller o betonad i ก็คือคำกลุ่มคำที่กลุ่ม en ord อ่ะที่ลงท้ายด้วยสระเสียงยาว หรือว่า พยัญชนะ หรือ obetonad i อันนี้คือคำที่ไม่ออกเสียงตัว i นะคือไม่แน่ใจ เอาสรุปง่ายๆคือกลุ่มที่2นะกลุ่มที่2อ่ะ คือเป็นคำกลุ่ม en ord ที่ลงท้ายด้วย พยัญชนะนั่นเองนะพยัญชนะเห็นไหมตัว L พยัญชนะและหรือว่าเป็นเสียง สระเสียงยาวนั่นเองเพื่อนๆจ๋าให้เราเติม o a ไปใน plural หรือว่าที่ผันไปเป็นมากกว่า 1 นั่นเองเนาะ ในกลุ่มที่3นะกลุ่มที่ 3 กลุ่ม en ord นะ en ord ที่ลงท้ายด้วย e a นะ e a นะ อย่างเช่นคำว่า en katt en katt Två อันนี้หนึ่งแมวหนึ่งตัวเนาะ Två katter två katter ก็คือแมวสองตัวเห็นไหมอันนี้จะลงท้ายด้วย e a นะผันจาก singular ไปเป็น plural เนาะ อธิบายไว้ว่า en ord flerstaviga ord med slutbetoning อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ถ้ากลุ่มนี้นะจะเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษคล้ายๆกับคำที่ภาษาอังกฤษเห็นไหม cat cut cat cut นู่นนี่นั่นนะให้เราเติม e a ไปนั่นเองนะและก็จะส่วนใหญ่ก็เป็นคำสั้นนะเพื่อนค่ะเนาะ แต่ว่า substantiv ส่วนใหญ่สั้นเนาะ แล้วกันเนาะ เอาข้อที่ 4 ข้อที่ 4 นี้ก็คือ ในหนังสือเล่มนี้เขาก็ยังจัดอยู่ในกลุ่มen ord นะ en ord เหมือนกันนะคือ en ord ที่ลงท้ายด้วย r หรือ r นะ อย่างเช่นคำว่า ko sko sko en sko คือรองเท้าหนึ่งข้าง Två skor เราออกเสียงแอไม่ถูก skor หนัง <laughs> อันนี้รองเท้าสองข้างเป็นหนึ่งคู่ แล้วก็อธิบายว่ากลุ่มนี้คือ en ord som slutar på vokal ก็คือ substantiv en ord ที่ลงท้ายด้วยสระนั่นเองนะ ถ้ามันลงท้ายด้วยสระเนี่ยให้เราเติม a เข้าไปเวลาเราผันจาก singular ไปเป็น plural นั่นเองค่ะเพื่อนๆขาเนาะ เอามานะมาถึงข้อที่ 5 ข้อที่ 5 หรือว่ากลุ่มที่ 5 นะ อันนี้คือจะอยู่ในกลุ่ม ett ord เลยนะเพื่อนๆขานะ1ถึง4 en ord นะ 5 กลุ่มที่ 5 ก็คือลงท้ายด้วย n นะ เวลาเราผันจาก singular ไปเป็น plural นะ อย่างเช่นคำว่า ett äpple ett äpple แอปเปิลหนึ่งลูก ถ้าแอปเปิล หลายลูกล่ะ tre äpplen tre äpplen ก็คือแอปเปิล3ลูก เห็นไหมให้เราเติมตัว n ลงไปต่อไปเลยต่อไปเลยนะ แล้วก็อธิบายไว้ว่า ett ord som slutar på vokal ก็คือ กลุ่มที่ 5 เนี่ยก็คือ substantiv หรือว่าคำนามนะคำนามกลุ่ม ett ord ที่ลงท้ายด้วยสระนะ ถ้าลงท้ายด้วยสระสระมีอะไรบ้างเพื่อนๆกลับไปทวนดูเนาะให้เราเติมตัว n ลงไปเลยเวลาเราผันจาก singular ไปเป็น plural นะครับเพื่อนๆขานะคะ กลุ่มที่ 6 นะ กลุ่มที่ 6 คืออันนี้คือ vissa substantiv ändrar inte i plural ก็คือกลุ่มนี้คือไม่เปลี่ยนนะ กลุ่มนี้คือไม่เปลี่ยนรูปนะ ไม่เปลี่ยนรูป ไม่เปลี่ยนรูป เวลาเราผันจาก singular ไปเป็น plural คือไม่เปลี่ยนรูปคือเขียนรูปเดียวกันเลยนะ อย่างเช่นคำว่า en lärare ครูหนึ่งคน หรือว่า flera lärare เห็นไหม lärare เหมือนกันนะ เหมือนกันคือครูหลายคนกับครูคนเดียวคือเขียนเหมือนกันเลย และอันนี้กลุ่ม en นะ และกลุ่ม ett ก็จะมี อย่างเช่นคำว่า ett bord โต๊ะหนึ่งตัว flera bord เห็นไหมโต๊ะหลายตัวก็เขียนเหมือนกัน bord เหมือนกันก็คือไม่มีการผันนั่นเองนะ ไม่มีการผันนั่นเองนะ อันนี้คือถ้ากลุ่ม ett ord เนี่ยถ้ามันลงท้ายด้วยพยัญชนะนะหรือว่า konsonanter นะคือเราจะไม่มีเราไม่ต้องผันอะไรเวลาเราจะ ก็เรียกอะไรผันจาก singular ไปเป็น plural คือให้เราเขียนเหมือนเดิมนั่นเองนะครับเพื่อนๆขานะ ett hus เห็นไหมคำนี้เจอบ่อย ett hus flera hus เขียนเหมือนกันไม่ต้องผันนะครับเพื่อนขานะ อ้าวมาถึง ข้อที่ 7 หรือว่ากลุ่มที่ 7 แล้วกันนะหนังสือเล่มนี้คืออธิบายลึก กลุ่มที่ 7 คือ vissa คือบางคำนะบาง vissa substantiv คือsubstantiv บางคำเนี่ย oftast inlånade en ord få Sluta s เหมือนกับเติม s ไปนั่นเองนะบางคำคำที่โลคำที่ยืม ไม่รู้ว่าอะไร inlåna ดิหมายแปลว่ายืมหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะไอ้ที่ลงท้ายด้วย s เพื่อนๆขาอันนี้คือไหนก็ไม่ค่อยเจอนะไม่ค่อยเจอแต่ให้เพื่อนๆรู้ว่าบางคำเนี่ยถ้าเราจะผันจาก singular ไปเป็น plural เนี่ยบางคำมันก็แค่เติม s ด้วยกันแต่นั้นไม่ค่อยเจอนะคือ ไม่เคยเรียนแล้วกัน <laughs> ในหนังสือนี้เพิ่งมาเจอในหนังสือนี้แล้วกันนะครับว่าคือผ่านแล้วกันนะ เอาอธิบายต่ออีกนะคะแล้วก็ vissa vissa นี่คือแปลว่า บางแล้วกันนะบาง Vissa substantiv นะคือ ändrar vokal vid plural och får oftast ändelse er ก็คือ คำนามบางคำเนี่ย เวลาเราผันเนี่ย เราจะเปลี่ยนเสียงสระนั่นเองนะเปลี่ยนเสียงสระนะ ändra vokal คือเปลี่ยนสระไปเลยนั่นเองนะก็คือแต่จะลงท้ายด้วย er นะ จากตัวอย่างก็มีจาก o นะกลายเป็น a นะอย่างเช่นคำว่า en stad ก็คือเมืองนะเมืองกลายเป็นflera städer อันนี้คือเมืองหลายๆเมืองนั่นเองเนาะ en natt คือหนึ่งคืนหนึ่งคืน nätter คือหลายๆคืนเห็นไหมจาก o เป็น a นะ อันนี้คือ en hand två händer ก็คือจาก o อันนี้มือแปลมือจากหนึ่งมือหนึ่งข้างเป็นมือสองข้างนู่นนั่นเนาะแล้วก็อีกอันนี้คือจาก u กลาย เปลี่ยนไปเป็น เออย่างเช่นคำว่า en bok flera böcker en son ลูกหนึ่งชายหนึ่งคน söner ลูกชายหลายคน en fot เท้าหนึ่งข้าง fötter เท้าหลายข้างนั่นเองเพื่อนๆขาอันนี้คือถ้าคำไหนเจอบ่อยบางทีมันก็ จำได้เองนั่นเองนะครับเพื่อนๆขานี่นะคะในการผัน substantiv คืออันนี้แค่ผันแค่จาก singular ไปเป็น plural ในรูปแบบของ obestämd form นะครับเพื่อนๆขานะเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆฝึกค่ะเพื่อนๆขาเนาะ นายหวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ Hej då.